โอ้มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้บรรยากาศแบบ สบายสบายฮะ แสงยามเช้ากำลังดีเลย สวยงามมากฮะ คลองหลังแฟลตนะ นะพามาชมคลองหลังแฟลต บรรยากาศ ช่วงของหน้าฝนนะ เขียวชอุ่มแบบนี้เลยนะ สวยงามมาก ท้องฟ้าก็สดใสวันนี้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟ ชมบรรยากาศคลองฮะ คลองหลังแฟลตหก กับแฟลตแปดนะฮะ ซึ่งที่น้าเล็กยืนตรงนี้ก็คือ เป็นสะพานข้ามคลองนะ แฟลตสองแฟลตนี้ก็จะ อยู่คนละฝั่งกันนะ ฝั่งนี้เป็น แฟลตครอบครัวนะฮะ ส่วน แฟลตนี้เป็นแฟลตโสดนะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลยฮะ สวยงามฮะนะ ธรรมชาติสวยงามจริง ต้นไม้ก็ นี่แหละ เป็นพุ่มสวยงามนะ บรรยากาศ ริมแฟลตนะก็จะมี ปลูกกล้วยนะแล้วก็มี ธรรมชาติป่าที่เขียวชอุ่ม นะก็ต้องสร้างให้เป็นป่านะเพราะว่า ถ้ามัน โล่ง ทำให้ตลิ่งนี้พังง่ายนะ ก็ต้องให้ต้นไม้ให้ป่ามันช่วย ยึด หน้าดินด้วยนะ ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของ เอ่อ ตลิ่งลำคลองทั่วไปเลยนะต้องเป็นแบบนั้น ถ้าเราทำเรียบๆเวลาฝนตกมันก็จะทำให้ นะ ดิน สไลด์ลงนะ นี่แหละธรรมชาติสวยงาม บรรยากาศวันนี้ถือว่าแดดดีนะฮะนะ ฝนไม่ตกนะท้องฟ้าสวยงามดูฮะ เห็นแล้วดูแล้วโอ้โหมัน สวยงามสบายตาจริงๆฮะเนี่ยดู เงาท้องฟ้าในน้ำ สีฟ้าสวย เมฆก็สวยงามครับวันนี้ สุดยอดเลย นี่แหละเช้าๆมาจิบกาแฟชมธรรมชาตินะ ฟังเสียงของธรรมชาติ จิตใจมันแจ่มใส มองไปทางไหนมันก็ สบายตาสบายใจฮะเนี่ย สวนป่าตะเคียนก็ร่มรื่น ฝนตกหนักก็เตรียมฮะเก็บเห็ดกัน นี่แหละ วิถีของพวกเราที่นี่แหละ วันนี้ก็ จิบกาแฟแล้วก็ พามาชมบรรยากาศที่สวยกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ไม่เปิดเดี๋ยวลองยิ้ม